อนาคตถนนเส้นนี้จะมีทางด่วนตรงเกาะกลาง มีรถไฟฟ้าใต้ทางด่วน และมีอุโมงค์ทางด่วน ว้าวว้าวว้าว นี่คือถนนเกษตรนวมินทร์เป็นทางด่วนอามวงวานถึงวงแหวนรอบนอกด้านตะวันออกนะครับ วันนี้ถนนเส้นนี้เป็นยังไง จัดโกไปดูกัน
ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็จะเข้าถนนเกษตรนะฮะ เกษตรนวมินทร์นั่นเอง ซึ่งนี้ก็จะมีทางด่วนครับผม เขาจะมีทางด่วนกัน เนี่ยครับ ทางด่วนก็ตรงที่มีเสาตอหม้อตรงกลางนั่นแหละครับ จะเป็นทางด่วน ซึ่งเขาเริ่มที่จะมีการอนุมัติทำกันแล้วนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นทางด่วน ซึ่งเสาตอหม้อนี้ก็ทำมานานแล้วนะครับ เพื่อที่ทำทางด่วนนั่นเองนะครับ และก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลด้วย ใช่ไหม เออใช่ สายสีน้ำตาลนั่นเอง ซึ่งจะอยู่ใต้ทางด่วนนะครับผม เป็นรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาล ซึ่งถ้าทางด่วนเกิดขึ้นก็จะช่วยบรรเทาจราจรบนถนนนี้นะครับ ซึ่งจะมีรถติดมากนะครับ รถก็จะได้กระจายขึ้นไปใช้บนทางด่วนนั่นเอง ถ้าเขาสร้างเมื่อไหร่นะ และรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลก็จะช่วยทำให้คนที่ไม่ขับรถนะครับ ใช้ขนส่งมวลชนนะครับ เดินทางด้วยความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าเส้นนี้นะครับก็มีนะครับรถเมล์ผมก็ไม่รู้มีเยอะหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเรามีรถไฟฟ้าก็จะสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ และเดินทางได้รวดเร็วขึ้นนั่นเอง เพราะรถเมล์ก็ต้องเจอปัญหารถติดข้างล่างนะครับ แต่ถ้ารถไฟฟ้าก็วิ่งข้างบนนะครับ สะดวกสบายเลยละครับ ถือว่าเป็นอีกการแก้ปัญหาจราจรและการเดินทางขนส่งมวลชนได้ดีเลยทีเดียวละครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เจอปัญหารถติดนั่นเอง ตอนนี้เริ่มไปแล้วครับ เนี่ยครับ เราจะเห็นเสาตอหม้อนะฮะของเกษตรนวมินทร์นะฮะที่จะเป็นทางด่วนนั่นเอง ซึ่งถ้าก่อสร้างเมื่อไหร่ก็จะสะดวกสบายจริงๆนะครับผม ซึ่งเส้นนี้นะครับเขาจะทำทั้งเป็นทางด่วนลอยฟ้าแบบนี้นะครับ และก็ตรงแถวเกษตรนะครับ ก็จะทำเป็นอุโมงค์นะครับ อีกฝั่งนะครับที่ไม่มีเสาตอหม้อแบบนี้นะครับเขาก็จะทำเป็นอุโมงค์นั่นเอง เราว่าเขาบอกว่าจะบดบังทัศนียภาพนะครับถ้าว่าทำเป็น ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เห็นก็มีข่าวกันนะครับ ว่าโคมก็จะทำเป็นอุโมงค์นะครับ ความยาวเยอะเลยนะครับ ซึ่งเลยจากหน้าเกษตรไปนะครับ ตรงแถวลอดเกษตรนั่นเองนะครับ ที่ก็จะทำเป็นอุโมงค์นะครับผม อุโมงค์แบบ2ชั้นเลยนะครับ รถวิ่ง2ชั้นเลยนะครับ ไม่ใช่รถวิ่งสวนนะ เป็นอุโมงค์2ชั้น ชั้นละ4ช่องหรือว่า2ไม่รู้นะ4มั้ง และ มีความสะดวกสบายมากเลยนะครับ ในอุโมงค์แล้วก็มี ทางออกฉุกเฉินตลอดเส้นทางนะครับ ประมาณ1กิโลหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพื่อเกิดเหตุฉุกเฉินในอุโมงค์ก็สามารถขึ้นมาข้างบนได้นะครับผม ซึ่งอุโมงค์ก็เป็นอุโมงค์แบบเดียวกับรถไฟฟ้าใต้ดินนั่นแหละครับ ซึ่งถือว่า เขาเรียกอะไรนะ ความปลอดภัยมีสูงเลยนะครับ คนไทยทำอะไรก็ดีนะครับผม ซึ่งเขาก็ มีความรู้แหละครับทำ คนไทยนี้ทำอะไรสุดยอด ถ้าทำเป็นแล้วสุดยอดเลยนะครับผม เราต้องรอดูกันต่อไปว่าโครงการ อุโมงค์ทางด่วนจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ แต่ข่าวโครมก็น่าจะเกิดขึ้นอีกไม่นานนี้แหละครับ ไปกันต่อนะครับผม ซึ่งจะเดินทางกันยาวๆเลยนะ วันนี้รถไม่ค่อยเยอะนะครับเกษตรเพราะว่า มันตรงกับวันหยุดนะครับ และ ทัศนียภาพภายนอกนะครับเป็นหมอกเยอะมากเลยครับผม หมอกเยอะเยอะเยอะเราไปกันต่อนะครับ ผมก็ไม่รู้จะไปแยกไหนครับ เราก็ไปกันต่อครับยาวๆแล้ว ซึ่งถนนนี้ก็คือหมายเลข351นะครับเกษตรนวมินทร์ นะครับเสาตอม่อเขาจะเขียนหมายเลขไว้เลยนะเสาตอม่อที่เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับผม รถโล่งมากเลยครับวันนี้ ถือว่าเหมาะที่จะขับรถเล่นนะครับ แล้วก็ไปเลนนี้ดีกว่าขับเร็วๆแม่งเลย โล่งอย่างนี้ขับเร็วดู เหยียบ80แล้วครับ80แล้วตอนนี้ นี่เราเห็นไหมครับนะ ตอม่อเนี่ยครับที่จะเป็นทางด่วนในอนาคตนั่นเอง ซึ่งจะไปย้อนหลังนะครับนี่90กว่าลดลงทีละนิดทีละนิดนะครับผม ซึ่งหมายเลข1จะอยู่ตรงไหนนะ เนี่ยครับ90ลดลงแล้วครับแต่เราขับเราต้องระวังนะอีมอเตอร์ไซค์นี่มันก็ปาดหน้าปาดหลังไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะครับผม นี่อควาแมนอยู่ข้างหน้าครับรถอควาแมน เราก็ต้องระวังไอ้ รถนี่แหละที่มันชอบปาดหน้าปาดหลังนี่แหละครับ ผมไม่รู้ทำไง เราก็ขับช้าๆหน่อยครับผม ถ้ารถเยอะเราก็ ลดความเร็วลงนะครับผม เราก็ไปกันต่อนะครับผม ไปกันยาวๆเลยฮะ เราจะไปจนถึงดูตรงที่เขาทำอุโมงค์หรือเปล่าครับ ที่เป็นอุโมงค์ของทางด่วนเนี่ยครับ ซึ่งทางด่วนนี้ เกิดขึ้นมานานแล้วนะตั้งแต่ปี4อะไรนะที่เขาสร้างกันเนี่ยแต่ก็ไม่ได้เป็นรูปเป็นธรรมสักทีนะครับตอนแรกเนี่ยที่เขาสร้างไอเนี่ยแหละ ก็จะทำทางด่วนนั่นแหละเสร็จแล้วก็ระงับไป ก็ไม่ได้สร้างครับ ก็คือ บริษัทที่ประมูลทำฐานนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าทางด่วนไม่ได้เกิดขึ้นนั่นเอง ก็เลยต้องครอบไว้นะครับทำไว้ที่แท่นครอบไว้ เมื่อจะสร้างก็ถอดแท่งนั้นออกนะครับซึ่งเขาบอกว่าข้างในยังสมบูรณ์อยู่นะครับผม ซึ่งหมดแล้วครับแท่งนั้นมาตรงนี้ก็น่าจะเป็นทางลอดแล้วละมั้งหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะครับผม แล้วเราก็ไปกันต่อนะครับผม ไปกันต่อนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามประเสริฐมนูกิจ 8 แล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนประเสริฐมนูกิจ 8
อ๋อนี่ข้างหน้าก็เป็นลาดปลาเค้านะครับเลี้ยวเข้าลาดปลาเค้านั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปต่อกันอีกนิดนึงนะครับผม แล้วค่อยกลับกันนะ ซึ่งความจริงผมตั้ง GPS ไว้แล้วแหละว่าจะขับ กลับแถวบ้านนะครับแต่กดนะครับว่าทำไมไม่ดังสักทีปกติมันจะบอกให้เลี้ยวนะครับว่าเลี้ยวไปตรงนั้นตรงนั้นแต่มันไม่ดังนะครับผมก็เลยไม่ได้เลี้ยวนะครับก็เลยเลื้อยมาไกลแล้วครับเนี่ยแต่ก็ไปกันต่อนะครับ เราไปดูเส้นเกษตร
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนประเสริฐมนูกิจ 8 แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ลาดปลาเค้า
เขาบ
24 แยก 1
อกว่าเลี้ยวเราไม่เลี้ยวแล้วครับผม เลี้ยวไม่ทันแล้วครับผม
เลี้ยวขวาเข้าสู่ลาดปลาเค้า 24 แยก 1 แล้วเลี้ยวซ้ายหลังจากเซบูลอิเรบุล
เนี่ยเขาก็บอกอย่างเงี้ย
เลี้ยวซ้ายหลังสี่แยกเซบูลอิเรบุลทางด้านซ้ายไปยังถนนลาดปลาเค้า
เลี้ยวที่ไหนแล้วครับ
ขับต่อไปอีก 5 กิโลเมตร
ไม่ทันแล้วครับ ขึ้นสะพานแล้ว ไม่ทันแล้วครับผม ตอนนี้ไม่ทันจริงๆแล้วครับผม ไปกันต่อนะครับ เลี้ยวซ้ายลาดปลาเค้าอ่ะเราก็ไม่ทันแล้วครับผม เนี่ยครับเสาตอม่อยังอยู่ครับผมนึกว่าหมดแล้ว แล้วทำไมอ๋อตรงนั้นเป็นทางแยกนะครับก็เลยจะไม่เห็นนะครับ นี่เสาตอม่อก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับผม ไปกันต่อนะครับผม ซึ่งข้างในจะเป็นฐานนะครับผมฐานของ เสาตอม่อนั่นเองเขาจะครอบอันนี้ไว้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มัน เกิด การชำรุดเสียหายนั่นเองเมื่อเราก็จะใช้ก็จะถอดไอ้ครอบนี้ออกแล้วก็ต่อเสาขึ้นไปได้เลยนะครับผม ข้างหน้าก็จะไปเกษตรศาสตร์แกรายนะฮะ ไปเราไปกันต่อนะครับผม ข้างหน้าก็ไปไหนครับเราก็ไปกันต่อนะครับผม นี่ครับเราก็ลงทางลอดเกษตรนะฮะ เราลงทางลอดไปอีกฝั่งนะครับนี่คือทางลอดเกษตรนั่นเองนะครับผม ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนะ ถ้าเราไม่รีบเราก็อยู่เลนซ้ายเนี่ยครับ เราให้คนอื่นเข้าไปก่อนครับผม เราก็ไปเรื่อยๆนะครับผม ไปเรื่อยๆครับผม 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 เรื่อยๆ เราจะขึ้นข้างบนแล้วนะครับ นี่คือลอดเกษตรนะฮะ ออกมาแล้ว ซึ่งโซนนี้ล่ะครับที่เขาจะทำเป็นอุโมงค์ครับ เขาจะทำเป็นอุโมงค์ทางด่วนนะครับอยู่ใต้ดินเลยเหมือนร
เลี้ยวขวาไปยังซอยลาดพร้าววังหิน 77 แล้วกลับรถ
ถไฟฟ้านี่แหละครับ
อีก 200 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนลาดพร้าววังหิน เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนลาดพร้าววังหิน เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยลาดพร้าววังหิน 77
เราจะไปลาดพร้าววังหินนะครับผม ซึ่งจะกลับแล้วครับผม แล้วมันอยู่ไหนนะครับลาดพร้าววังหินนะครับตอนนี้ เราก็ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับผม เนี่ยครับตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์นะครับอนาคตก็จะเป็นอุโมงค์นั่นเองสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับผมซึ่งอุโมงค์นะครับโอ้โหลึกมากเลยนะครับเป็นอุโมงค์ที่สูงและเป็นทาง2ชั้นเลยนะครับผม ซึ่งจะอลังการแค่ไหนแล้วเสร็จค่อยว่ากันนะครับผมแต่ตอนนี้เขายังไม่เริ่มอะไรเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายนี่ยายแกขับจักรยานเลยฮะโอ้โหสุดยอด แงะ วัดบัวฝันไปข้างหน้านะครับผมก็บอก แต่เราไม่ได้ไปนะครับเราจะกลับแล้วครับผมกลับว่าพระวังหินดีกว่าครับผม ไปทางไหนก็ไม่รู้ครับผม อันนี้ผมก็ไม่รู้แล้วครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะบ๊ายบาย
<laughs>